ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์นะครับ คุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวง 25 นาที 4 คำถาม ถามได้ทุกคำถามที่อยากจะรู้นะครับ ที่สำคัญที่สุดคนเราอยากจะรู้ว่าตัวเองจะหมดหนี้เมื่อไหร่ ถ้าเราจะบอกว่าคนเรามีหนี้สิน เป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ครับ จะอยู่ประเทศไหน มีรายได้มากกว่าอยู่ในประเทศไทย หลายๆคนก็ยังมีหนี้สิน แต่หนี้สินเนี่ยมันเพิ่มมูลค่าหรือเปล่า คุณผู้ชมต้องคิดเนาะ ถ้าเราอยากจะมีบ้านมีรถ แล้วอยู่ในประเทศไทย เรามีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะว่ารายได้เราต่ำกว่ารายจ่าย ค่าบ้านเป็นล้าน 2 ล้าน 3 ล้าน ถ้าคนทั่วไป เราก็จะซื้อบ้านในราคาตั้งแต่ 1.7 ล้าน ถึง 3 ล้าน สูงสุดก็ 3.2 ล้านสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าคนที่อยู่ต่างประเทศล่ะ ตลอดระยะเวลาที่เขาเริ่มทำงาน แล้วเขาต้องผ่อนคอนโดหรือผ่อนบ้านเนี่ย บ้านเนี่ยของเขามีพื้นที่กว้าง แล้วก็จำนวนห้องมากกว่าในประเทศไทย ในมูลค่าที่ไม่ได้สูง แต่การเดินทางเขาก็สะดวก สะดวกทุกอย่างเลย การเดินทางภายในครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาทีเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก แล้วเป็นเรื่องที่สะดวกสบาย แล้วราคาก็ประหยัดในการเดินทาง แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทย ถ้าเราอยากจะเลือกบ้านสักหลัง ให้ห่างออกไปจากเมืองที่เราทำงาน เราก็ต้องเสียเวลาบนถนนรถติด ในสมัยอดีตเมื่อ 20-30 ปีกว่าที่ผ่านมา คนที่อยู่ในเมืองอย่างเช่นสุขุมวิท สีลมชิดลม หรือแม้กระทั่งพระราม 4 สุขุมวิทก็ตามนะครับ หรือแม้เราอาจจะอยู่ในเมืองเอกมัย หลายคนก็ไปหาที่หาทางอยู่แถววัชรพล เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราตรงไปให้สุดถนนอเงิน และเราก็ได้บ้านราคาหนึ่งที่ถูกกว่าประมาณ 300,000 500,000 แต่ตลอดระยะเวลาในการเดินทางมาทำงาน 5 ปี 10 ปี หรือ 15 ปี เราเสียค่าน้ำมัน ค่าเวลาที่เสียไปบนท้องถนน 2 ชั่วโมง ไปกลับ ไปกลับก็คือ 3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ การขับรถตั้งแต่วัชรพล ตรงห้าแยก แล้วก็มาในเมืองแค่ตรงแค่เอกมัย หรือว่าตรงที่สุขุมวิท หรือว่าจะตรงดิ่งไปที่สีลมขึ้นทางด่วน เรายังต้องเสียค่าทางด่วนอีก ค่าน้ำมัน ค่าเวลา ค่าเดินทาง แล้วเราบอกว่าเราได้บ้านราคาถูก แต่กลับถึงบ้านปุ๊บเหนื่อยล้า ฉะนั้นคำว่าการที่เราอยากจะมีภาระ แล้วภาระนั้นน่ะ มันเป็นภาระที่เราคิดว่ามันจะคุ้ม แต่ผมบอกให้เลย ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมยังไม่พร้อมที่จะมีบ้าน แล้วไปเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าเช่าแฟลตอยู่ในเมือง ซึ่งคุณเดินทางได้ 5-15 นาทีแล้วกัน จากคุณต้องเดินทาง 1 ชั่วโมง ขั้นต่ำ 45 นาทีถึง 2 ชั่วโมงเนาะ ระหว่างนี้นะครับ 45 นาทีถึง 2 ชั่วโมงในการเดินทางเข้าเมือง จากวัชรพลเข้าเมือง กลับเป็นว่าเราเดินทาง 5-15 นาทีแล้วอยู่ในเมือง แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลา ไม่เสียค่าทางด่วน ไม่เสียค่าน้ำมัน เราประหยัดขึ้น เราจ่ายเงินค่าที่พักค่าเช่าก็จริง บางคนบอกว่าจ่าย 4-5 พัน 7,000 หรือว่า 10,000 บาท เราอาจจะได้คอนโดหรือบ้านสักหลัง ใช่ครับ มันไม่มีอยู่จริง ถ้าคิดอย่างนั้น เราไม่ได้คิดถึงส่วนกลางเหรอครับ เราไม่คิดถึงการเดินทาง ฉะนั้นที่ผมพูดเนี่ย ถ้าเรายังไม่พร้อมจริงๆ การเช่าบ้านไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดูแล้วด้อยค่าตัวเองนะครับ คนไทยอาจจะมีค่านิยมว่ามีบ้านยังดีกว่าไม่มีบ้าน แต่การเช่าบ้านเราสามารถย้ายได้ทุกเวลา ถ้าเกิดอะไรขึ้นภัยพิบัติ หรือว่าเราอาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศ ไปทำงานแล้วเราได้รับการจ้างงาน ถ้าเรามีบ้านเราก็อาจจะออกไปจากตรงนั้นไม่ได้เพราะเราต้องผ่อน แต่ถ้าเราเป็นเช่าเราไปได้ทุกเมื่อครับ แล้วเราจะซื้อบ้านเมื่อไหร่ ระยะเวลาเท่ากันนะครับ 5 ปีถึง 15 ปี เราก็จ่ายค่าเช่า 5 ปีก็ได้ 10 ปีก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอถึง 15 ปี เราจะมีเงินเหลือเก็บมากพอที่จะซื้อบ้านหนึ่งหลัง หรือซื้อคอนโด 1 ห้อง อันนี้เรื่องจริงนะ ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่า ถ้าคุณผู้ชมต้องผ่อนแล้วเดินทางรับเงินรายได้ที่มีอยู่ สมมุติเรามีเงิน 1,200 12,000 บาท หรือ 15,000 บาท เราก็ต้องจ่ายค่าเช่า ซึ่งเราก็ต้องผ่อนบ้านนะ ถ้าเรามี เราจะเหลือเก็บจริงๆเหรอครับ เพราะว่าการผ่อนบ้านมีระยะเวลาการผ่อน 20 ปี 30 ปี แต่นั่นคือหนี้ที่เราเป็นกับธนาคาร แต่ถ้าเราผ่อนแล้วเราไม่พร้อม ตอนนี้เราไม่สามารถจ่ายค่าผ่อนค่าเช่าบ้านเข้าคอนโดได้ เราสามารถย้ายให้ถูกลงได้ หรือย้ายให้ใกล้ที่ทำงานมากขึ้น หรืออาจจะย้ายไปอยู่ในที่ที่ทำงานใหม่ที่ให้เงินเรามากกว่าเดิม แต่ถ้าเรามีอยู่บ้านอยู่แค่หลังเดิมอยู่ที่วัชรพล จะมีงานใหม่เราก็ต้องเดินทางจากวัชรพลไปที่อื่นแต่มีงานเก่าก็ต้องเดินทางจากวัชรพลไปที่เก่า มุมมองคนเราอาจจะคิดต่างกัน แต่นี่คือวิถีชีวิตของคนต่างชาติ แล้วที่สำคัญคนต่างประเทศถ้ายังไม่พร้อมที่จะมีบ้าน เขายังพร้อมที่จะอยู่กับครอบครัว เช่นพ่อแม่ของเขาอาจจะเช่า หรือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ อันนี้คือวิถี แต่ถ้าเอาความจริงถ้าฝรั่งหรือคนต่างชาติส่วนใหญ่ ที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วเขาก็จะไปหาเช่าบ้าน เช่าอพาร์ตเมนต์ ฉะนั้นวันนี้หลายคนพร้อมที่จะสร้างหนี้ก็เพราะว่าอยากจะมีอย่างเดียว แต่เงินในกระเป๋าล่ะครับ ต่างประเทศเขาก็มีหนี้ แต่หนี้อย่างที่ผมบอกไงว่าหนี้มันสร้างมูลค่า คอนเซปต์ของต่างประเทศเนี่ยคือคุณไม่จำเป็นต้องกลับมาทำงานในเมืองที่เดียว แต่ประเทศไทยถ้าคุณอยากจะมีเงินเดือนสูงๆ คุณต้องทำงานกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ หรือในเมืองเท่านั้น จะมีคนสักกี่คนที่จะมีตำแหน่งงานให้เราล่ะ แล้วเราจะต้องทำงานในกรุงเทพ เราต้องเจอสภาวะอากาศที่เราไม่ชอบ ฝุ่นควัน หรือว่ากลิ่นน้ำมัน หรือกลิ่นสกปรก หรือความแออัด หรือว่าความไม่เป็นมิตรของ neighborhood คือเพื่อนบ้าน ซึ่งมันก็คงไม่เหมือนชุมชนหรือชนบทในบ้านของเรา ฉะนั้นถ้าเรามองมุมให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราเข้าใจตัวเอง การมีบ้านไม่ผิดครับ แต่ต้องพร้อมจริงๆ การมีรถก็ไม่ผิด แต่ต้องพร้อมจริงๆ เพราะว่าวันหนึ่งที่เราซื้อรถมาวันแรก วันที่สองรถจะลดราคาลง 30% จะผ่านไปแค่ 3 วัน 7 วันก็ 30% ผ่านไป 1 ปีก็ 30% ฉะนั้นเนี่ย รถแสดงว่าราคามันลดลงแน่นอนจากการซื้อ แล้วถ้าเราไม่พร้อมล่ะ หนี้มันยังคงเท่าจำนวนที่เรากู้มาในการจ่ายหรือการผ่อน แต่มูลค่าของรถมันลดราคาลง นี่ก็เพราะว่าความไม่พร้อมไง แต่ถ้าเรามีความพร้อม เราจะเดินทางแบบไหนก็ได้นะ คนเราไม่ได้มองคุณค่าของคนจากรูปลักษณ์ แต่ถ้าเราคิดตรงนั้นนะ เราจะวิ่งตามกระแสของสังคมทำให้เราเป็นหนี้เป็นทุกข์ ผมคนหนึ่งนี่แหละ อยากจะบอกว่าในยามที่ผมในวัยเด็ก ผมไม่มีเงิน ตอนที่ผมไปอยู่ต่างประเทศ ผมก็ไม่มีเงินสักบาท ผมก็ต้องทำงาน เหมือนคุณผู้ชมเหมือนกันครับ แต่ผมเป็นคนทำงานแบบเรียนรู้และสนุก ฉะนั้นผมจะทำได้ทุกอย่างที่ผมอยากจะเรียนรู้และสนุก แต่จะไม่อยู่กับมันจนมันอยู่กับเราตลอดชีวิตจนตาย ผมได้เรียนรู้หลากหลายอาชีพ เช่นผมทำงานสายเที่ยวเขาเรียกว่าขายตั๋วเครื่องบิน ขายทัวร์ เป็นล่าม ขับรถแท็กซี่ป้ายดำ หรือว่าเป็นดีเจ หรือเป็นนักร้อง หรือเป็นเด็กเสิร์ฟ หรือเป็นคนทำกับข้าว เป็นเชฟ หรือว่าอาจจะเป็นคนทำความสะอาดในออฟฟิศหรือร้านอาหาร ผมทำมาหมดแล้ว ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอย่าด้อยค่าชีวิตของเรา ชีวิตทุกคน คุณจะเป็นประธานาธิบดี คุณจะเป็นคนธรรมดา เราก็เป็นเพื่อนกันได้ อย่าคิดว่าอาชีพและตำแหน่งมันคือวางให้เราอยู่ต่ำและต้อยกว่าคนอื่น ตราบใดถ้าเรามองคนแบบเป็นมิตร ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกและมีความคิดที่รอบด้านแบบเนี้ย เราก็จะคบคนที่เหมือนกับเรา ฉะนั้นจริตเราเป็นยังไง เราจะมีคนในสังคมของเราแบบนั้น ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมีความสุข ต้องมองความสุขจากภายในใจของเรา แล้วถ้าคุณผู้ชมมองเห็น แล้วไม่ได้สร้างหนี้สิน ไม่ได้สร้างความอยากที่เรายังไม่พร้อมนะ คุณผู้ชมจะเหมือนกับผมเนี่ย อยู่อย่างมีความสุข ผมไม่เคยใช้เงินเกินกระเป๋าที่มีอยู่ ในยามที่ผมยังไม่มีที่อยากจะซื้อบ้าน ผมก็เช่าโรงแรม เช่าอพาร์ตเมนต์ ในยามที่ผมไม่มีรถ ผมก็เดิน นั่งสองแถวแดงที่เชียงใหม่ หรือนั่งแท็กซี่ เพื่อไปรักษาผู้ป่วย หรือไปแนะนำเรื่องวิธีการรักษาแบบโพเพทัส ในอดีต ไม่มีเงินผมก็ใช้รถของลูกศิษย์ ซึ่งเขายินดีให้ผมใช้ วันหนึ่งผมมีเงิน ผมก็ไปซื้อ แล้วผมซื้อแบบเงินสด เพราะตลอดระยะเวลาปี 2 ปี 3 ปี ผมใช้ชีวิตแบบอยู่อย่างมีความสุข วันนั้นเงินมา ผมก็ไปซื้อ แสดงว่า 2-3 ปีมันเพิ่มมูลค่าเงินในกระเป๋าผม แต่เผอิญผมเป็นคนมีเงินตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผมทำงานมาตลอด แล้วผมก็ให้เงินทำงานด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ผมทั้งในอดีตและปัจจุบันจะรู้ว่าผมมีเงินสดมาจากการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ